ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแซนดี้จะเอารถไปต่อทะเบียนนะคะ ไปต่อพรบนะคะ หมดอายุแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยไปเดี๋ยวแซนดี้พาไปนะ ว่าอันดับแรกเราจะต้องไปที่ไหนก่อนนะคะ ไปทำอะไรก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคนใกล้ถึงแล้ว ก็คืออันดับแรกนะคะ ทุกคนจะต้องมาที่นี่นะคะ ก็คือจะต้องเอารถมาเช็คสภาพก่อนนะคะ ทุกคน โอ้รถเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวแซนดี้ต้องรอคิว นี่ค่ะแซนดี้เอารถมาเช็คสภาพตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอตัวลงไปข้างล่างก่อนนะคะ นี่ให้ทุกคนดูว่ามันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้เนาะตรอนะคะ รับรองสภาพรถนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแซนดี้ก็ตรวจเช็คสภาพรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จ่ายค่าตรวจเช็คสภาพไปนะคะ ทั้งหมด สองร้อย บาทค่ะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะเราก็จะไปที่ขนส่งนะคะ จังหวัด ไปที่กรมการขนส่งของจังหวัดที่อยู่ใกล้บ้านของเรานะคะ ที่สุดเนาะ อย่างที่อุบลเนี่ยจะมีอยู่ที่สองที่นะคะ จะมีในเมืองตรงที่หน้าสนามบินนะคะแซนดี้ก็จะไปตรงนี้นะคะ ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือหลายๆคนจะไปสอบใบขับขี่ตรงนั้นนะ ก็คือจะอยู่ทางนู่นเอ่อสายรอบเมืองตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แซนดี้จะไปตรงทางหน้าสนามบินนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ก็ตรงนี้นะคะมาถึงแล้วนะคะ เลี้ยวเข้าไปในกรมการขนส่งนะคะ ที่อยู่ที่หน้าสนามบินอุบลนะคะ ทุกคนรถที่จอดข้างหน้าเยอะๆตรงนี้นะ ก็คือรถสำหรับคนที่ยังไม่ตรวจยังไม่เช็คสภาพรถนะคะ ทุกคนเห็นไหม คือถ้าแซนดี้มาตอนนี้นะ คือวันนี้ก็ไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าแซนดี้อ่ะคือตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็มาได้เลยนะคะ ไปทำพรบแล้วก็ต่อทะเบียนได้เลย นี่ทุกคนเจอที่จอดด้วย โชคดีมากๆเลยมีที่จอดแล้วก็ร่มด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เย้ดีใจจังเลย เนี่ยค่ะ ไปทำตรงฝ่ายทะเบียนรถข้างหน้าตรงนั้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตรงนี้ถึงแล้วนะคะ ทุกคน แซนดี้ขอไปทำภารกิจก่อนนะคะ
นี่นะคะทุกคนคือพอมาถึงอ่ะทุกคนจะต้องมาทำพรบก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นพรบของวิริยะประกันภัยนะคะ เมื่อกี้แซนดี้จ่ายไปประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแซนดี้ก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คือแซนดี้ออกจากบ้านมาประมาณเอ่อแปดโมงนะทุกคน แล้วตอนนี้คือยังไม่เก้าโมงเลยไวมากๆ ทุกคนรู้ไหมคือ แบบก็คือแซนดี้ไป ถ้าเราไปทำตามขั้นตอนมันก็จะรวดเร็วมาก คือแซนดี้ไปเช็คสภาพรถ ตรงข้างนอก แต่ว่าหลายๆคนน่ะที่ไม่ทราบนะคะ ก็จะไปเช็คสภาพมาเนี่ยเข้าคิวตอนนี้คือยาวเฟื้อยเลยนะ ถ้าแซนดี้มาต่อตรงนี้นะไม่รู้วันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะคะ คือตอนนี้คือคนเข้าคิวเพื่อเช็คสภาพนะคะ ที่ขนส่งอ่ะเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็ยังไม่เสร็จ แต่ว่าถ้าใครที่แบบที่ทำแบบแซนดี้เนาะ คือให้คุณอะไปเช็คสภาพรถข้างนอกที่เขามีการรับรองนะคะ เช็คสภาพรถเสร็จปุ๊บ ให้เรามาที่ขนส่งนี่แหละ แต่ว่าเราจะต้องไปทำพรบก่อนนะคะ ทำพรบ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเป็นบริษัทของวิริยะประกันภัยนะคะ ทำพรบ แล้วก็ จะเป็นการทำประกันนะคะ เป็นการทำประกันเกี่ยวกับประกันอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งแซนดี้ก็จ่ายไปแค่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอเอกสารเราครบแล้วเรามีใบที่ตรวจเช็คสภาพรถแล้ว มีใบทำพรบแล้วนะคะ เราก็ไปตรงประชาสัมพันธ์ ติดต่อประชาสัมพันธ์ว่าเราเอกสารครบแล้วปุ๊บ เราก็ เขาก็จะกดบัตรคิวให้เรานะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าอ่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่า อ่าเป็นเป็นเอ่อโอน อ่าโอนแบบออนไลน์ ซึ่งแซนดี้ก็ทีนี้แซนดี้ก็มีเงินแค่ประมาณ เอ่อ สองพัน ทุกคน ซึ่งแซนดี้ไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่ แซนดี้ก็เลยบอกเขาว่าไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เพราะว่า เอ่อถ้าเป็นเงินสดน่ะจะมีอยู่แค่ประมาณ สองพัน อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เขาก็เลยถามว่า เอ่อ แซนดี้จ่ายต่อ แซนดี้ ต่อ เอ่อ ทะเบียนเนี่ยไปเมื่อขาดต่อไปนานเท่าไหร่แล้ว เออ ตั้งแต่ปี หกห้า หรือปี หกหก ซึ่งแซนดี้เพิ่งขาดต่อไปของปี หกหก เองนะคะ เพิ่งเลยมาแค่ สาม วันเองนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ ถ้างั้นก็จ่ายแค่พันกว่าบาท เออ นะคะ ก็ แซนดี้ก็ได้บัตรคิวมา แล้วก็ จ่ายตังไป หนึ่งพันห้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนราบรื่นทุกประการนะคะใช้เวลาทั้งหมดนะคะกระบวนการทั้งหมดนะคะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยทุกคนตอนนี้นะคะที่แซนดี้อัดคลิปอยู่นะคะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกำลังจะกลับนะคะยังไม่เก้าโมงเลยทุกคนอีกสิบห้านาทีเก้าโมงค่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนแซนดี้แวะซื้อน้ำแวะซื้อกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะที่ร้านน้องกรีนนะคะกรีนคอฟฟี่นี่มีขนมจีบด้วยนะ ขนมจีบซาลาเปาด้วยมีซาลาเปา นี่กาแฟสด นี่ของกินเยอะมาก มีพิซซ่งพิซซ่าด้วยนะทุกคนดูแต่งร้านน่ารักมากค่ะ นี่น่ารักมาก นี่เลย นี่นะคะ น่ารักมากทุกคน เป็นร้านประจำทางกลับบ้านนะคะ มีมะพร้าวมีผลไม้ด้วยนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็น รูทีนของแซนดี้ในวันนี้นะคะก็คือไปต่อทะเบียนรถนะคะแล้วก็แวะซื้อน้ำนะคะนี่ที่นี่ทุกคนดู ร้านน่ารักมากนะคะ นี่ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาทานได้นะคะร้านน้องกรีนนะคะเจ้าของร้านน่ารักมากนะคะใจดี ที่นี่เลยนะคะนี่กรีนคอฟฟี่นะคะ ก็ตอนนี้ข้างหน้านะคะถนนก็กำลังจะขยายนะคะทุกคนก็คือก็อาจจะ เอ่อข้างหน้าอาจจะดูขรุขระนิดนึงนะคะแต่ว่าร้านน้องก็ยังเปิดปกตินะคะก็ จอดรถไว้นะคะแล้วก็เข้ามาเดินเข้ามาได้นะคะตรงนี้ก็สะดวกนะคะอยู่ ติดกับถนนนะคะ สายรอบเมืองนะคะจากเส้นตลาด สี่แยกตลาดเจริญศรีนะคะจะไป ทางอำเภอพิบูลนะคะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแซนดี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย